ถ้าเราเป็นหนึ่งคนที่ยังเทรดแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ หลายคนนะคะรีบเทรดก่อนเรียน สุดท้ายก็ต้องเสียก่อน ถึงจะรู้ว่าควรเรียนก่อนเทรด การเทรดมันไม่ใช่เรื่องของดวงค่ะ แต่มันคือเรื่องของทักษะ และทุกทักษะต้องเริ่มจากความเข้าใจก่อน ถ้าเราได้เรียนรู้ก่อนค่ะ เราจะรู้ว่าตลาดกำลังจะทำอะไร ไม่ใช่เดาว่าตลาดจะไปทางไหน ถ้าเราอยากเทรดแบบคนฉลาด เราต้องเริ่มจากการเรียนรู้ระบบก่อน ไม่ใช่แค่เปิดออเดอร์ตามใจค่ะปล่อยให้ความไม่รู้เอาเงินของเราไป มารู้ก่อน เทรดให้เป็นก่อน เสียให้น้อย แล้วค่อยโตให้ไวค่ะ แบบนั้นจะปลอดภัยกว่า แล้วก็มีคนนะคะ ทักมาถามลิสาเยอะมากในเรื่องของคลาสเรียนนะคะลิสาก็อยากจะแนะนำว่าลิสาก็เริ่มจากการเรียนรู้ก่อนเหมือนทุกคนเลยค่ะ ก็ไปลงคลาสนะคะ แล้วก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆนะคะ จนสามารถที่จะเทรดได้ด้วยตัวเองที่เราไม่ต้องเทรดทั้งวันทั้งคืนจนเครียดนะคะ เราใช้หลักการที่เราเทรดด้วยความสบายใจค่ะ และซึ่งคลาสนี้นะคะก็ออกแบบโดยนักเทรดที่มีประสบการณ์ในตลาดนี้มากกว่า 10 ปีนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนจากมือใหม่เทรดได้อย่างมั่นใจสร้างผลลัพธ์ได้จริงค่ะ และยังเป็นคลาสที่พร้อมดูแลเราตลอดการเทรดจับมือพาเทรดเลยก็ว่าได้ค่ะ คลาสนี้จะเจาะลึกตั้งแต่ basic จนถึง advance เลยนะคะแล้วนี้นะคะจะทำให้เราเข้าใจตลาดนะคะว่าทำไมตลาดถึงไปทางนั้นนะคะทำให้เราอ่านตลาดออกไม่ใช่แค่ตามเทรนค่ะ และทำให้เราเข้าใจระบบรู้ win rate ของระบบที่ใช้ แล้วก็ช่วยให้เราลดอีโก้เทรดอย่างมีวินัย และยังทำให้เราเข้าใจตัวเอง วางจิตวิทยาให้มั่น เทรดในสไตล์ที่ใช่แบบยั่งยืน และมีโปรแกรมติดตามเราตลอดการเทรดในระยะเวลา 1 ปีเต็มค่ะ แล้วสิ่งที่ได้จากคลาสนี้นะคะ ก็คือได้ทั้งคลาสเรียนนะคะ ระบบดูแลและเครื่องมือช่วยเทรดค่ะ สามารถเรียนสดก็ได้หรือว่าจะดูย้อนหลังก็ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในกลุ่มนะคะ ก็จะมีการพูดคุยโต้ตอบกันตลอดนะคะ หรือในทุกๆวันเนี่ยอาจารย์ก็จะมีการให้เป็นแผนในวันนั้นนะคะว่าเราควรจะเทรดไปในทิศทางไหนนะคะ แล้วก็จะมีสัญญาณให้ ก็เราก็จะดูแลแบบนี้นะคะ จนเทรดกันเป็นเลย แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะ อาจารย์ก็ยังจะมีคลาสพิเศษให้กับเฉพาะคนในคลาสเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะแบบวางแผนว่าในสัปดาห์นี้นะคะ เราควรจะเล่นไปแนวทิศทางไหนประมาณนี้นะคะ ใครนะคะที่สนใจที่อยากจะเรียนรู้การเทรดแบบจริงจังนะคะ ย้ำว่าจริงจังเลยนะคะลิสาก็จะมีเครื่องมือช่วยเทรดนะคะ แจกฟรีนะคะ ประมาณ 10 indicator นะคะ ถ้าใครทักมานะคะ ก็จะได้ทั้งตัวนี้แล้วก็ได้คลาสเรียนไปด้วยนะคะ ก็สามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะ